พวกแวมไพร์นี่มันตลก
เอเทล
ว่าไหม
อืม
ทิด
ว่างั้น
หน้าไข่ขยง
ดูดไปทั่ว
โครกด้วยซ้ำ
โสโครกน่ารังเกียจ
สกปรก
จุกเปรต
สกปรกสกปรก
หน้าไม่อาย
หน้าไม่อาย
ดูดคอคนไปทั่ว เจ้าชู้
เล่
น่าจะไปไหนล่ะเนี่ย
เดินเล่น ไม่ได้มานาน
มีโรงหมอไปดูไหมล่ะ
ไปดิ เป็นไรไม่รู้
ทำไมล่ะคะ
เหมือนจะป่วย
หนูได้มาสองพันเลย
อ่ะ ไปตรวจที่โรงหมอไหมคะ
ได้ครับ
วินิจฉัยให้
เป็นหมอรักษาข้าไม่ได้แล้วจะไปรักษาประชาชนที่ไหนได้
อืม
ก็ท่านแล้วว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าท่านก็บอกไม่ใช่
ก็ใช่ไง ก็ต้องเป็นหน้าที่เจ้าที่ต้องวินิจฉัยและจัดการให้ข้า
อืม
เอาละเอาละท่านเล่าอาการมาให้ฟังหน่อยสิ
ก็เนี่ยข้ารู้สึกว่าหัวใจเต้นปกติ แต่พอหันมาแม่หาแม่นางคนนี้แล้วมันก็เต้นรัว
ตุบๆเลยเนี่ย
ตุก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 เลย
ท่านน่า
เพราะว่าหัวใจเขาอาจจะมีปัญหานี่เดี๋ยวข้าตัดหัวใจท่านออกดีไหมเราจะได้ต้องไม่ต้องเต้นตุบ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 อีกรอบ
ดีครับผมว่าดีนะ
อ๋อน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดี
ใช่ตรงจุดเลย
อ้าวอ้าว
ที่นี่โรงหมอเลย แล้วเจ้าเอาหัวหมามาใส่ทำไมหรือ
เป็นธรรมเนียมของเรา
นั่นเสียงเจ้าหรือขอโทษนะข้าไม่อยากพูดอะไรที่เสียงมารยาทหรอกเสียงเจ้าเหมือนยุงเลยอะเจ้าเป็นมนุษย์หมาป่าใช่ไหม
จะเหมารวมทุกคนที่ใส่หัวหมาป่าเป็นมนุษย์หมาป่าไม่ได้นะแผนสันรู้หรือเปล่า
ทำไมล่ะ
มันเป็นธรรมเนียมฉันล่ามาเพื่อแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าเท่านั้น
มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะ
อืม
ก็เป็นเรื่องใหญ่ของเรื่องยิ่งใหญ่ของพวกหนูเหมือนกันนะ
ก็เลยถามไงว่าเจ้าใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ข้าได้บอกความลับบางอย่างอันสุดยอดที่เจ้าไม่สามารถปฏิเสธได้
อืม
ถูกสั่งไว้ว่าห้ามไม่ให้ไปแทรกแซงเรื่องของพวกคนขาวนะโทษทีนะ
ใช่ฮะที่ฮะกันเถอะฮะ
อืม